สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะครับ FC ครับ โอ้โหได้ข่าวมาว่าดำเครียดหนักเลยนะครับ ตอนนี้นะครับได้ข่าวว่าโทรปรึกษาคนนู้นปรึกษาคนนี้จ้าละวันเครียดทำไม ไม่ต้องไปเครียด แปลงหนึ่งยังเครียดขนาดนี้แล้วแปลงสองมึงจะเครียดทำไมก็มึงทำเองไว้ทั้งนั้น ย้ำนะครับ สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ FC ครับ โอ้โหล่าสุดได้ข่าวว่าเครียดหนักเลยนะครับนะครับ ได้ข่าวว่าเครียดหนักเลย นะครับ จัดขาหมูเต็มเลยเมื่อวานนี้นะครับนะ จะไปเครียดทำไม ทำอะไรไว้จะไปต้องเครียดเครียดเพื่ออะไร
มุ่งไปทางทิศตะวันออก
ใช่ป่ะ แล้วไปเครียดสิ ไปเครียดทำไมล่ะ ทำอะไรไว้ก็ต้องตามนั้น จริงป่ะ นี่แค่มึงแค่โดนแค่แปลงแรกนี่มึงยังเครียดอย่างนี้เลยมึงเครียดแปลงสองนี้ได้ข่าวว่าแปลงสองนี้เครียดหนักอีกทีนี้ นะ จำหน้าลูกไว้ดี เข้าใจป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าโดนแปลงสองเข้าไปแล้วมันจะจุกเข้าใจไหม นะครับ ตอนนี้ โอ้เกิดอะไรขึ้นครับสิครับเมื่อวานนี้ปากแจ๋วนะดูเลยครับโอ้ออกมาด่าขาหมูนู่นแจ้นแจ้นแจ้น ออกมาเล่นขาหมูยังหนักเลยนะ อาการมันเป็นยังไงจะเอาลูกกับบังหน้ารถเนี่ยคือยังไงอาการเป็นไงบอกหมอมาดิ ดำ ดำลองบอกหมอดิอาการเป็นไงเครียดเหรอ นะ เครียดแต่ดำเครียดเหรอไม่ต้องไปเครียดสิชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้แหละไปทำกรรมอะไรเขาไว้ เข้าใจปะ ไอ้พูดเยาะเย้ยเขาไว้ติดเรือนจงเรือนจำนครพนมอะไรอย่างเงี้ยไปเยาะเย้ยเขาตัวเองอนาคตจะติดอยู่สกลนคร กับนครพนมมันก็ไม่ได้ไกลกันหรอกเข้าใจปะ ไม่ต้องไปทุกข์ไม่ต้องไปอะไร ทำกรรมดีมันก็ได้ดี ใช่ปะ ทำกรรมไม่ดีมันก็ต้องตามนั้น จริงไหมล่ะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นมันก็ถึงตัวไง อย่าไปเยาะเย้ยเขา เวลาคนอื่นเขาติดอะอยู่ข้างในอะ ถึงเวลาคิวตัวเองอะ นะครับอย่าไปเยาะเย้ยเขา ถึงเวลาคิวตัวเองก็รับให้ได้ เข้าใจปะ มันต้องรับให้ได้ถึงคิวตัวเองอะเข้าใจปะFC ครับบุกรุกป่าสงวนนะครับบุกรุกนะครับอุทยานนะครับหนักนะครับ โทษอุทยานนี้หนักนะ FC ครับบอกไว้เลยว่าโอ้โห หนักหน่วงนะครับใครที่ ไปบุกรุกอุทยานที่มันไม่ใช่ที่ของตัวเองเนี่ยที่ของคนอื่นเนี่ยนะครับจะไปแบ่ง เข้าไปแบ่งกันทำกินหรือว่าอะไรมันไม่ได้นะครับเข้าไปช่วยอะไรก็มันไม่ได้อ้างไม่ได้ครับนะหลักฐานมันมีอยู่แล้วมันจะไปช่วยยังไงไหนสิครับ นะครับผมถามหน่อย หลักฐานมันมีอยู่นะครับ ว่าคุณเข้าไปทำอะไรคุณยังไง จริงไหม หลักฐานมันมีอยู่ คุณอย่ามาสตอเบอแหลเลยจริงบอกตรงบอกตรงตรง บอกตรงตรง <laughs> ไม่ต้องเครียด นะ แปลง1 16 กันยานี้นะครับนะก็คงจะรู้ผลกันนะครับ ดีนะครับสิครับนะ ท่านเปานะครับก็จะมาตัดสินนะครับในคดีนะครับนะที่แม่กาดำนะครับได้มีการบุกรุกนะครับ เอาไปทำกินนะครับในที่ของคนอื่นนะครับวันนี้นะครับศาลเห็นว่านะครับนะจำเลยครับเพิ่งทำผิดเป็นครั้งแรกแล้วก็ให้การเป็นประโยชน์ต่อนะครับ ต่อ ฐานต่างไฮฟงนะครับนะก็โทษนะครับนะ โทษ10 ปีรับสารภาพก็เหลือ5 ปีนะรอลงอาญาไว้3 ปี2 ปีนะครับนะค่าปรับนะครับ200,000 บาทนะครับนะรับสารภาพนะครับก็ให้เหลือ100,000นะครับนะ นายทีก็ต้องบำเพ็ญประโยชน์นะครับนะทำเป็นประโยชน์นะครับไปล้างห้องน้ำ นะ แล้วหลังจากนั้นก็ต้องคุมตัวนะครับนะผู้ต้องหานะครับจำเลยนะครับ ลงไปใต้ถุนศาลแล้วก็ทำเรื่องให้ทนายทำเรื่องเสียค่าปรับเสร็จแล้วก็ เอาใบเสียค่าปรับนะครับไปยื่นที่หน้าห้องขังนะครับนะที่ใต้ถุนศาลจังหวัดนนท์จังหวัด มุกดานะครับนะ นะครับนะ16นี้มึงก็ต้องเข้าไปอยู่ใต้ถุนศาลนะมึงคิดมึงเครียดใช่ปะล่ะ มึงเครียดใช่ปะ16เนี้ยไม่ต้องไปเครียดหรอก ไปเครียดทำไมล่ะ16นี้ต้องถูกคุมตัว นะครับถูกคุมตัวลงไปข้างล่าง ใช่ปะ แค่นั้นเอง ต้องไปคิดอะไรเยอะคนเราแล้วมันทำดีแล้วมันได้ดี นะทำชั่วมันก็ได้ชั่วให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว เข้าใจไหมครับ แม่งับแม่งับ แม่เงียดงับ แม่ไม่ต้องเครียดนะครับ แม่งับแม่งับ แม่ไม่ต้องเครียดนะครับ แม่ทำดีแม่ก็ได้ดีงับแต่ถ้าแม่ทำชั่วแม่ก็ต้องรับกรรมนะครับ นะครับนะครับนะครับ <laughs> นะ16 กันยารู้เรื่องนะสิครับนะ แต่ขอสิครับเพราะนั้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับนะต้องห่วงนะน้องดำนะ ไม่ต้องไปเครียดหรอกนะครับรับสารภาพไปแล้วก็ดีครับ นะกลั่นแกล้งครับถูกกลั่นแกล้งค่ะหนูถูกกลั่นแกล้งหนูถูกกลั่นแกล้งแต่เสือกรับสารภาพค่ะ <laughs> กลั่นแกล้งอะไรวะ ฮะกลั่นแกล้งอะไรรับสารภาพงงมากเลยหนูถูกกลั่นแกล้งค่ะหนูถูกกลั่นแกล้งอ่ะ กลั่นแกล้งแต่รับสารภาพกูละงึดหลาย อกอีแป้นจะแตกกลั่นแกล้งแบบไหน งงนะคะงงไหมคะ ถูกกลั่นแกล้ง นะคะ ในสิครับเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้สิครับเครียดนะครับเนี่ยเครียดนะครับนะครับตื่นมาฟันเฟินยังไม่ได้ปรุงไม่ได้แปลงเลยนะครับนะก็ เข้าใจอยู่แหละว่าเครียด ไม่ต้องไปเครียดหรอกคนเรานะครับมันก็เข้าใจว่ามันทำผิดกันได้ แต่อย่าไปโลภ อย่าไปโลภในที่ของป่าสงวนอย่าไปโลภในที่ของอุทยานมันไม่ใช่ มีตังก็ไปซื้อที่ที่มีโฉนดอย่าไปซื้อที่ที่มันผิดกฎหมายที่เขาห้ามไม่ใช่ไม่ได้นะครับนะจะวางตัวเป็นเจ้าแม่ทั้งทีมันก็ต้องให้ถูกกฎหมายสิ แบบนี้เจ้าแม่ผิดกฎหมายเนี่ยนะครับนะ เจ้าแม่ผิดกฎหมายนะจะวางตัวจะอะไรทั้งทีก็นะ อย่าไปเครียดมันเลยไปเครียดทำไมอ่ะ ค่าปรับก็เตรียมไปนะครับนะ เตรียมไปเลยวันนั้นเตรียมไปเลย200,000เตรียมไปเลย16 กันยาเนี่ยเตรียมไปเลย200,000เชื่อกูดิ น้อยไป เครียดเพื่อหาเงินใช่ไหมล่ะ นะครับใช่ป่ะ เครียดเพราะว่าต้องหาเงินนะครับนี่กรรมเข้าใจไหม ตอนทำคนอื่นได้เยาะเย้ยเขาได้เนี่ยที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยมึงทำได้ วันนี้โดนตัวเองบ้างรู้สึกยังไงจ๊ะรู้สึกยังไงจ๊ะ อะ รู้สึกยังไงจ๊ะ ตอนนั้นทำเขาได้โดนเขาทำบ้างรู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ อะ เขาบอกแล้วว่าให้ทุกแก่ท่านนะทุกนั้นละมันถึงตัวดำแล้วนะจ๊ะนะแจ๊ะนะแจ๊ะนะแจ๊ะ แจ๊ะไม่ต้องเครียดนะคะแปลงสองรอแจ๊ะอยู่นะคะ แจ๊ะไม่ต้องเครียดแจ๊ะไม่ต้องเครียดนะคะ ฝากไว้ให้แจ๊ะคิดด้วยนะคะไม่ต้องร้องไห้ฉันถูกกลั่นแกฉันถูกกลั่นแกล้งแต่เสือกรับสารภาพค่ะ ถูกกลั่นแกล้งนะคะแต่เสือกรับสารภาพค่ะพี่น้องขา อาการมันเป็นยังไงคะงงค่ะ <laughs> โอเคนะคะนิทานนะคะนิทาน